ถ้าไม่มีโอกาสเข้ามาทุกอย่างก็จบเหมือนกันซึ่งกวินเจอปัญหาในเรื่องนี้ที่บอกว่าการท่าเรือเนี่ยติดต่อกันมาตลอดวันนี้ยืนยันตรงนี้นะครับสัญญาที่บอกว่าเมืองทองจะมีสิทธิ์ที่จะได้คุยเป็นทีมแรกเนี่ย สวัสดีครับนี่คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับวันนี้อยากจะเล่าเรื่องของกวินธรรมสัจจานันท์ให้พวกเราได้ฟังกันหน่อยตองกวินบินได้สถานการณ์อย่างที่เราทราบกันนะครับการไปเล่นที่เจลีกก็ไม่ได้เป็นดังหวังครับโอกาสในการลงสนามแทบจะไม่มีเลยนะครับโดยเฉพาะในเกมลีกซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเราก็คาดหวังกันว่าการเดินทางไปของตองในครั้งนี้จากกรณีที่กูซุงยุนต้องกลับไปที่เกาหลีด้วยชื่อชั้นของประตูที่มีอยู่กับโอกาสการลงเล่นแล้วก็ชื่อเสียงอายุการใช้งานประสบการณ์ต่างๆกวินไม่ได้เป็นรองแต่ในแง่ของการใช้งานจริงๆแล้วกลายเป็นว่ากวินนั้นตกเป็นตัวสำรองและสถานการณ์ณวันนี้โอกาสบางเกมคือไม่มีชื่อด้วยซ้ำไปนะครับเราต้องวิเคราะห์กันแล้วครับว่าโอกาสกลับไทยของกวินธรรมสัจจานันท์มีมากน้อยแค่ไหนเพราะว่ามันก็มีข่าวถาโถมมาตลอดนะครับว่าการท่าเรือจะต้องติดต่อกับตองแน่ๆแล้วก็ต้องได้ตองมาในอนาคตเดี๋ยววันนี้วิเคราะห์กันตามสถานการณ์ณวันนี้นะครับเน้นย้ำว่าคลิปที่ออกณวันนี้เป็นสถานการณ์ตั้งแต่ในช่วงที่ผ่านมาจนถึงณวันนี้ส่วนหลังจากนี้ต่อไปจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามในคลิปต่อไปผมจะเล่าให้ฟังเลยนะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยได้พูดถึงเรื่องของกวินธรรมสัจจานันท์สักเท่าไหร่แล้วก็จะมีมุมมองการไม่ลงสนามของกวินมันมาพร้อมกับอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาได้ประสบการณ์กลับมาแล้วก็ได้มิตรภาพมากมายวันนี้เนี่ยเริ่มต้นกันก่อนกับข่าวที่ออกมาแล้วมันน่าสนใจว่าการออกมาให้สัมภาษณ์ของคุณต๊อบอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภามันคือการปลดล็อกโอกาสการย้ายทีมของกวินอีกครั้งหนึ่งแน่นอนครับคุณต๊อบอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาประธานบริหารของกลุ่ม King Power เจ้าของทีม โอเอช ลูเวิน ก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับแล้วก็บอกว่าตอนนี้โอกาสของตองถ้ากวินอยากจะย้ายไปร่วมทีมในไทยลีกก็พร้อมที่จะปล่อยตัวโดยที่ไม่คิดเงินค่าเซ็นสัญญาแต่อย่างใดเพื่อให้ตองเนี่ยได้มีโอกาสในการลงเล่นเพิ่มโอกาสในการกลับมารับใช้ทีมชาติไทยซึ่งผมก็เชื่อว่าถ้าออกข่าวกันแบบนี้เนี่ยคงไม่มีเรื่องไม่จริงเราก็ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีและเป็นความใจใหญ่อีกครั้งหนึ่งของคุณอัยวัฒน์อย่างแท้จริงครับกับการที่ก่อนหน้านี้ก็เปิดโอกาสทุ่มซื้อกวินไปจากเมืองทองในราคาที่เป็นสถิติสูงสุดของสโมสร โอเอช ลูเวิน ตามข่าวเพื่อที่จะให้โอกาสคนไทยคนหนึ่งไปค้าแข้งในยุโรปตามความฝันไม่ใช่แค่ฝันของตองนะครับฝันนี้เป็นฝันใหญ่ของคนไทยทั้งประเทศซึ่งผมเชื่อว่าเราก็อยากเห็นนักเตะไทยไปลุยลีกในยุโรปไม่ว่าจะใหญ่แค่ไหนอยู่ในประเทศไหนแต่ขอสักทีเถอะครับให้ไปแล้วมีโอกาสได้ลงเล่นเป็นตัวจริงแต่วันนี้โอกาสของตองในช่วง2ปีเขาก็ได้โอกาสในการลงสนามค่อนข้างจะน้อยทั้งที่เบลเยียมแล้วก็มาถึงที่เจลีกญี่ปุ่นซึ่งเราคิดว่าด้วยชื่อชั้นกับการไปเล่นในยุโรปมายังไงเจลีกก็ต้องให้โอกาสตองแต่มันไม่ใช่แบบนั้นครับการเปิดโอกาสในครั้งนี้ของคุณอัยวัฒน์ถ้ามีทีมในไทยสนใจ แล้วได้เห็นข่าวนี้ขอเพียงแค่มีความชัดเจนเป็นลายลักษณ์อักษรสามารถพูดคุยกันได้จะมีหลายทีมพร้อมเจรจากับกวินแน่นอนเพราะก่อนหน้านี้ติดกันอย่างเดียวคือเรื่องของค่าตัวอีกหนึ่งกรณีนะครับค่าเซ็นสัญญาของตองจะมีมูลค่าเท่าไหร่และที่สำคัญเลยคือค่าเหนื่อยของตองกวินการย้ายไปเล่นในลีกของยุโรปต่อมาถึงเจลีกก็มีคำถามที่น่าสนใจว่าถ้าเกิดกลับมาเล่นที่ไทยเงินเดือนของกวินจะตกที่ประมาณสักเท่าไหร่ดีมันคงไม่เท่าเดิมกับที่เล่นในยุโรปแล้วก็เจลีกแน่นอนซึ่งกวินจะรับได้ไหมเพื่อแลกกับโอกาสในการกลับมาลงสนามผมตอบแทนตองได้เลยครับผมว่าตองอยากลงเล่นในเวลานี้และถ้าเกิดว่ามันมีเงื่อนไขจริงๆจากทีมในไทยลีกก็เชื่อว่าตองจะไม่ปฏิเสธแต่เราจะลงรายละเอียดให้ชัดเจนในทุกกรณีทุกคำถามนะครับเพื่อให้เกิดมุมมองที่มันแตกต่างมี2ด้านให้พวกเราได้ไปวิเคราะห์กันเองว่าโอกาสแบบนี้มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เรื่องของ โอเอช ลูเวิน สัญญายืมตัวที่ลูเวินปล่อยให้กับคอนซาโดเร sapporo ตั้งแต่วันที่4กุมภาพันธ์สัญญายืมตัวจะหมดในวันที่31ธันวาคมขณะที่สัญญาของตองกับ โอเอช ลูเวิน ก็มีอยู่จนถึงวันที่30มิถุนายนปี 2023 เหลืออีกเกือบ3ปีโดยประมาณตองในวัย30ถ้าพูดถึงตำแหน่งประตูยังเล่นได้อีกหลายปีก็จริงแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีโอกาสลงสนามถือว่าคุณเสียเปรียบกว่าผู้เล่นตำแหน่งอื่นแน่นอนโอกาสของตองกับฟุตบอลถ้วยอย่างลูวานคัพในการเล่นที่ญี่ปุ่นเพียงแค่2เกมที่เอาชนะซานเฟชเช่ 2-1 แล้วก็มาเสมอกับโยโกฮาม่า FC 1-1 ไอ้เกมล่าสุดที่ตกรอบของฟุตบอลถ้วยนี้ที่แพ้ให้กับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสคนไทยทุกคนหรือแม้แต่ผมเองก็คิดว่าเฮ้ยบอลถ้วยเนี่ยควรจะเป็นโอกาสของตองแบบชัวร์ๆสุดท้ายไอ้เกมเนี้ยตองก็ไม่ได้ลงอีกครับสถานการณ์ทุกอย่างเนี่ยมันชัดเจนว่าเขาไม่ให้โอกาสพอตกรอบไปแล้วโอกาสเหลืออย่างเดียวครับคือฟุตบอลเจลีกซึ่งเจลีกเนี่ยเดินทางมาถึงนัดที่25หรือว่า26แล้วแต่บางทีมเตะไม่เท่ากันมันก็เหลืออีก 8-9 เกมก็จะปิดฤดูกาลจบนัดที่34เราก็ต้องวัดใจนะครับว่าคอนซาโดเร่นั้นจะต่อสัญญากับกวินไหมออปชั่นของกวินคือ1ปีแต่มีบวกอีก1ปีถ้าทำผลงานได้อย่างน่าพอใจแล้วคุณคิดว่าโอกาสตอนนี้ของกวินมันมีความเป็นไปได้ไหมไอ้ช่วงที่ผ่านมาเราก็รู้กันอยู่ครับทาคาโนริสุเกโนะประตูที่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเบียดกับตองผมเชื่อว่าชาตินิยมครับเราก็ยังเชียร์กวินแต่โอกาสของเขาก็ได้ก่อนกวินไปแม้แต่ตอนนี้เขาเจ็บโอกาสของตองก็ยังไม่ถึงครับมิชา มิไฮโลเปโตวิชกุนซือของทาง sapporo ก็ไปส่งโคจิโร่นากาโนะประตูมือ4ในวัย 21 ปีลงเล่นอีกวันนี้โอกาสของตองเลยกลายเป็นว่าตองไปรั้งท้ายมันน่าเสียดายตรงที่ว่าเขาไม่ให้ลองจะเหตุผลกลใดเราไม่รู้ครับนั่นคือสถานการณ์ภายในทีมแต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมเห็นกวินมาและผมก็รู้ว่าคนไทยทุกคนรู้ดีคือ 1 ระเบียบวินัยของตองทัศนคติฝันของตองใหญ่มากกับการไปค้าแข้งยุโรปมีความฝันตั้งแต่สมัยติดทีมชาติใหม่ๆในยุคของไบอันรอบซันอีกมุมหนึ่งที่ต้องพูดถึงก็คือว่าเจลีกในปีนี้เนี่ยมันเป็นสุญญากาศตรงที่ว่า ไม่มีการตกชั้นนี่แหละครับถามว่าหลายทีมนั้นออกอาการไม่เต็มที่ไหมก็คงไม่เชิงถึงขนาดนั้นทีมระดับบนก็เล่นกันเต็มที่ครับส่วนทีมระดับกลางถึงทีมท้ายตารางเนี่ยต้องยอมรับนะครับมันก็มีสถานการณ์ของการเล่นแบบไม่ต้องระมัดระวังตัวไม่ต้องสู้ตายเต็มที่เพราะรู้อยู่แล้วว่าปีหน้ายังไงก็ได้อยู่บนลีกสูงสุดนี่แหละครับมันคือปีที่มันไม่ปกติและมันทำให้การแข่งขันภายในทีมสำหรับนักเตะต่างชาติเนี่ยมีปัญหาแล้วตองกวินเจอสถานการณ์แบบนั้นผมก็ต้องวิเคราะห์เพิ่มเติมด้วยว่ากรณีของมิชากุนซือของทางซัปโปโรเนี่ยสัญญาเขาเหลือไม่ถึงอีกครึ่งปีตามข่าวซึ่งสปิริตของมิชากับผลงานที่มันย่ำแย่ของซัปโปโรเนี่ยเขาก็ไม่ยอมลาออกและเขาต้องให้บอร์ดบริหารตัดสินใจคำถามคือว่าทำไมถึงไม่ลาออกก็เพราะว่าค่าชดเชยของทางมิชาเขาไม่ออกแน่นอนเพราะถ้าเขาออกเขาจะไม่ได้ค่าชดเชยเขาต้องให้สโมสรปลดเขาและทำไมสโมสรไม่ปลดแฟนๆก็ตั้งคำถามเหมือนกันว่าทำไมไม่ปลดผมก็ต้องบอกอีกครับว่าเจลีกวันนี้เนี่ยหลายๆทีมสภาพคล่องทางการเงินไม่ได้แตกต่างจากบ้านเราครับและซัปโปโรก็เป็นหนึ่งในนั้นนักเตะก็ลดเงินเดือนกันก่อนหน้านี้และพอเกมชิงไหวชิงพริบมันเป็นแบบนี้ถ้าสถานการณ์ปกติถ้าต้องมีการตกชั้นมิชาไปแล้วครับวันนี้อันดับของซัปโปโรเนี่ยอยู่ในช่วงค่อนมาทางท้ายตารางนะครับแต่พอมันไม่มีการตกชั้นซัปโปโรก็ไม่รู้ว่าจะปลดทำไมเพราะปลดก็ต้องเสียค่าชดเชยให้กับทางมิชาและวันนี้สภาพคล่องทางการเงินของทุกสโมสรซัปโปโรเองก็ต้องพยายามพยุงสถานะเรื่องนี้เอาไว้ด้วยมันก็เลยกลายเป็นว่านี่คือมุมหนึ่งที่ผมรู้เลยว่าโอกาสของตองมันเลยยากมากตราบใดก็ตามที่มิชายังอยู่ตองก็จะไม่ลงสนามคู่นี้ไม่ได้มีปัญหากันหรอกครับทำงานกันตามหน้าที่ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากเหตุผลอะไรจากข้อมูลที่ได้มากวินก็ซ้อมดีไม่ได้เป็นรองใครทัศนคติก็ดีไม่ได้มีปัญหากับเพื่อนร่วมทีมและเชื่อในมือของกวินอยู่แล้วว่าเขาก็ยังรอโอกาสอยู่แต่มันไม่มาสักทีครับมันเหนือการควบคุมนะครับเรื่องพวกนี้นี่แหละครับคือสถานการณ์ที่ทำไมมันถึงยืดเยื้อกันแล้วตองกวินก็เหลือเวลาน้อยลงทุกทีกับการเล่นเจลีกยังไงโอกาสของกวินกลับไทยถ้าต้องการจะลงเล่นนะครับมีโอกาสที่จะกลับไทยดีที่สุดกลับมาเพื่อมาลงเล่นก่อนและถ้าเกิดจะไปสู้ต่อในฤดูกาลต่อไปเมื่อเรื่องของการบินมันเปิดปกติแล้วสถานการณ์โควิดทั่วโลกดีขึ้นเดี๋ยวค่อยไปสู้ใหม่ไปตอนไหนก็ไม่สายเลยครับแต่ถ้าอยู่แล้วมันเป็นแบบนี้เนี่ยนี่คือเวลาเกือบ2 ปีแล้วที่ผมเชื่อว่ากวินยังสู้ต่อแต่ถ้าเกิดมีเงื่อนไขที่ทำให้ตองกวินสามารถกลับมาได้ผมเชื่อว่าเขากลับฉะนั้นที่ผมจะเล่าให้ฟังก็คือว่าไอ้ที่บอกว่าการท่าเรือเนี่ยติดต่อกันมาตลอดวันนี้ยืนยันตรงนี้นะครับยังไม่มีการติดต่ออะไรทั้งสิ้นครับณวันที่ผมทำคลิปนะครับและก่อนหน้านี้ด้วยแต่ถ้าเกิดว่าถามมุมมองว่าสนใจกวินไหมไม่ต้องบอกกันก็ได้นะครับอดีตมือหนึ่งทีมชาติ branding ของคำว่ากวินบินได้กลับมาไทยยังไงก็มีโอกาสลงสนามแล้วก็มีภาษีที่จะเป็นประตูอันดับต้นๆของทีมอยู่แล้วแต่วันนี้เนี่ยถ้าโฟกัสที่ท่าเรือก่อนถามว่าท่าเรือต้องโฟกัสกับการดึงกวินในเวลานี้หรือเปล่ายังครับท่าเรือต้องโฟกัสกับการที่ตัวเองต้องโกยแต้มก่อนเพื่อที่จะไปติด1ใน4ของ ACL แล้วเดี๋ยวค่อยเสริมกวินมามันมีเวลาอยู่แล้วนะครับและวันนี้เนี่ยตลาดในการเสริมทัพเราก็เห็นกันอยู่ว่าก็จะมี BG มีท่าเรือที่ใช้เงินอยู่บุรีรัมย์ถามว่าตัดโอกาสตรงนี้ได้ไหมบุรีรัมย์ยังมีศิวรักษ์อยู่แต่บุรีรัมย์ก็ยังไม่มีมือ2ที่อุ่นใจนะครับอายุของทางตองน้อยกว่าแชมป์ศิวรักษ์6ปีก็มีความเป็นไปได้นะครับแต่นี่เป็นการประกอบข่าวที่ไม่มีมูลอะไรทั้งสิ้นนะครับแค่ไล่ฟังว่ามันมีความเป็นไปได้ BG วันนี้ประตูโอ้โหชัดชัยดีอยู่แล้วแล้วก็ยังมีประตูที่ BG เนี่ยส่งไปเล่นกับทีมพันธมิตรอีกหลายๆทีมที่พร้อมจะมาสอดแทรกแล้วในอนาคตโอกาสของตองกับ BG ก็ไม่ใช่ท่าเรือถามวันนี้3คนประตูฟอร์มเป็นยังไงมันก็เบียดกันหมดนะครับเพราะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นกันอยู่ว่าตั้งแต่ยุคของมาดามแป้งมาทำประตูทั้งวัชระบัวทองก็คือมีโอกาสได้ลงเล่นต่อเนื่องรัตนัยส่องแสงจันทร์ก็มีโอกาสสลับกับทางวรวุฒิศรีสุภามันอยู่ที่ว่าโอกาสของใครจะสมบูรณ์กว่ากันแล้วช่วงที่แต่ละคนไม่สมบูรณ์ไอ้คนที่ลงเล่นแทนเนี่ยมันคว้าโอกาสได้กี่เกมเท่านั้นเองทั้ง3คนก็เป็นประตูที่ดีกรีเยาวชนทีมชาติทั้งนั้นอย่างวรวุฒิศรีสุภาก็มีโอกาสถูกเรียกไปซ้อมในชุดใหญ่มาแล้วแต่ถามว่าเสริมได้ไหมเสริมได้แต่ยังไม่ใช่เวลาณขณะนี้ถ้าเรือต้องรู้ก่อนว่าตัวเองเสริมมาเพื่ออะไรเสริมมาเพื่อเฮ้ยได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกอะอย่างเงี้ยมีโอกาสที่จะต้องเสริมเสริมมาเพื่อต่อในช่วงเลข2เพื่อมีโอกาสในการคั่วแชมป์ต่อผมเชื่อว่าทุกคนก็ต้องตัดสินใจในเกมการแข่งขันก่อนแต่ถามว่าสนใจไหมผมเชื่อว่าสนใจแต่ยังไม่มีการติดต่ออย่างเป็นทางการพูดถึงเมืองทองกันหน่อยถ้าเมืองทองจะเอาทางกวินมาก็ต้องขายทางด่างวันเริ่มทิ้งข้อเสนอจากเวียดนามก็ยังเป็นเพียงแค่ข่าวลือและถามว่าถ้าเกิดจะซื้อขายกันจริงๆค่าตัวที่เมืองทองอยากจะได้ต้องการเท่าไหร่อีกเพราะวันนี้เมืองทองก็คงไม่อยากขายแบบขาดทุนก็ทู่ซีใช้ไปก่อนน่าจะดีกว่าอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่บอกว่านักเตะในสังกัดของเมืองทองไม่ว่าจะออกไปเล่นที่ไหนก็ตามถ้าเกิดว่าจะกลับมาที่ไทยจะต้องเจรจากับเมืองทองเป็นทีมแรกเรื่องของมารยาทถูกต้องครับตามมารยาทควรจะเป็นแบบนั้นต้นสังกัดปัจจุบันของนักเตะควรจะต้องแจ้งอดีตต้นสังกัดเก่าอย่างเมืองทองตามมารยาทถ้ากลับมาที่ไทยโอเคนักเตะคุณจะกลับมานะคุณสนใจจะเจรจาหรือไม่แต่ถ้าลงในลายลักษณ์อักษรของสัญญาไอ้สัญญาที่บอกว่าเมืองทองจะมีสิทธิ์ที่จะได้คุยเป็นทีมแรกเนี่ยมันแค่ภายใน1ปีของสัญญานะครับกวินเนี่ยเซ็นสัญญา5ปีกับ โอเอช ลูเวิน วันนี้เหลือสัญญา3ปีตองไปโลดแล่นอยู่ในต่างประเทศ2ปีแล้วปีแรกเนี่ยที่อยู่กับทาง โอเอช ลูเวิน ปีนั้นแหละครับถ้าเกิดตองจะกลับในช่วงระหว่างนั้นนั่นแหละครับคือโอกาสในการเจรจาของเมืองทองที่จะดึงกลับแต่ว่าวันนี้พ้นตรงนั้นไปแล้วครับพ้นจาก comfort zone ไปเรียบร้อยแล้วนะครับจนเข้าสู่ปีที่2มาอยู่กับทาง sapporo แล้วเพราะฉะนั้นผมยืนยันได้เลยนะครับว่าตองสามารถเจรจากับทุกทีมที่สนใจเขาจริงๆได้ขอเพียงแค่มีความชัดเจนและติดต่อไปโดยตรงถึงทาง โอเอช ลูเวิน ดีลนี้เกิดขึ้นแน่นอนและผมเชื่อว่ากวินกลับแต่วันนี้เนี่ยมันไม่ชัดเจนและต้องชื่นชมตองเลยว่าไม่เคยออกมาให้สัมภาษณ์ทำร้ายใครเลยไม่เคยออกมาให้ข้อมูลว่าอะไรจริงหรือไม่จริงหน้าที่เขาคือการหาโอกาสในการลงสนามและผมเชื่อว่าตองกำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาต้องเลือกถ้าเขาคิดว่าเกมคุณภาพของเขาที่สุดแล้วคือการเล่นทีมชาติคือการเล่นให้กับสโมสรในไทยและมีโอกาสไปเล่นในถ้วยเอเชียกับทีมยักษ์ใหญ่ซึ่งมีไม่กี่ทีมตอนนี้ที่มีโอกาสลุ้นไป ฉะนั้นผมเชื่อว่ากวินธรรมสัจจานันท์กำลังคิดครับเป็นช่วงเวลาที่อาจจะหัวเลี้ยวหัวต่อพอสมควรเหมือนกันถามว่าเรายังมองว่าตองกวินเป็นเด็กกันอยู่หรือเปล่าไม่ใช่แล้วนะครับวันนี้ตองอายุ30แล้วในช่วงเด็กที่เขาขึ้นมาเป็นประตูมือหนึ่งทีมชาติด้วยวัยเพียงแค่ 20-21 เนี่ยวันนี้ไม่มีความล้มเหลวในสายตาผมสำหรับกวินธรรมสัจจานันท์ผมก็อยากจะให้กำลังใจกับตองกวินนะครับว่าไม่มีอะไรที่มันล้มเหลวในช่วงที่ผ่านมาสำหรับคนที่กล้าออกไปเผชิญโลกภายนอกครับคนที่อยู่แล้วบอกว่าคนนั้นคนนี้ล้มเหลวแล้วไม่ได้ทำอะไรเลยนั่นแหละครับคือคนที่ล้มเหลวครับคนที่ออกไปแบบนี้เนี่ยไปเผชิญโชคกล้าจะไปสู้กับสิ่งที่ตัวเองไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนอันนี้คือคนที่เก่งคนไทยคนหนึ่งไปเล่นฟุตบอลในยุโรปโคตรยากครับโดนอะไรหลายๆอย่างมาตั้งแต่รุ่นก่อนหน้านี้จนถึงณวันนี้ตองกวินก็ยังโดนอยู่แต่เขาไม่เคยออกมาพูดและเขาก็ได้มิตรภาพดีๆคุณจะบอกว่าการไปเล่นฟุตบอลในต่างแดนถ้าไม่ได้โอกาสในการลงสนามอย่างต่อเนื่องไม่ลงตัวจริงถือว่าล้มเหลวก็คงไม่ใช่การไปอยู่ที่เบลเยียมของตองกวินก็จะมี partner ในช่วงแรกที่ชื่อว่าน้องเซคเคิลน้องทาวินมหาจินดาวงศ์นี่เป็นเด็กเยาวชนของฟ็อกฮันนะครับได้โอกาสไปอยู่กับ โอเอช ลูเวิน ในทีมเยาวชน 19 ปีแล้วก็ต่อเนื่องถึงทีมชุดสำรองเพราะว่าเขาไปเรียนต่อป.โทที่นั่นด้วยเซคเคิลก็คือพี่เลี้ยงของตองในช่วงแรกเพราะว่าอยู่ที่เบลเยียมมาก่อนและเซคเคิลเนี่ยก็นำพาให้ตองกวินได้ไปรู้จักกับเจ้าของร้านอาหารไทยในเบลเยียมคนหนึ่งที่ชื่อว่าคุณลุงสมบัตินี่คือสิ่งที่ผมจะบอกว่ามันคือสิ่งที่ตองกวินได้จากการไปที่เบลเยียมครับมิตรภาพของเพื่อนต่างวัยคุณแม่ของตองเล่าให้ผมฟังว่าภรรยาของลุงสมบัติเนี่ยงงมากนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่มาอยู่ที่เบลเยียมเขาไม่เคยคิดเลยว่าคุณลุงสมบัติจะออกมาเที่ยวอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าชีวิตประจำวันของลุงสมบัติไม่มีอะไรมากมายนอกจากการเดินทางไปซื้อวัตถุดิบมาเตรียมไว้ขายอาหารพอขายเสร็จปั๊บปิดร้านพักผ่อนตื่นเช้ามาก็ทำแบบเดิมไปซื้อวัตถุดิบมาขายอาหารขายของเสร็จพักผ่อนวนลูปอยู่เท่านี้ครับแต่พอมาเจอตองทัศนคติมุมมองชีวิตเปลี่ยนเพราะว่าฟุตบอลเนี่ยมันพาให้คนมาเจอกันได้คุณดูสิครับและมันกลายเป็นกำลังใจเติมเต็มให้กันและกันครับคนหนึ่งอาจจะท้อจากเรื่องในสนามได้กำลังใจจากอาหารที่ถูกปากแล้วก็ความเป็นกันเองเหมือนญาติคุณจะเห็นภาพต่างๆนะครับผมลงให้ดูบางส่วนแล้วกันฉลองวันคล้ายวันเกิดของตองอายุ30คุณลุงก็จัดให้ไปไหนมาไหนด้วยกันในเบลเยียมข้ามไปประเทศใกล้เคียงก็ไปกันมาแล้วขณะที่คุณลุงสมบัติก็เป็นอีกมุมหนึ่งของคนที่เคยอยู่แบบเรียบง่ายเก็บเนื้อเก็บตัวแต่วันหนึ่งก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งในวัย70กว่าๆจริงๆเรื่องนี้มันทำเป็นคลิปแยกได้เลยนะครับเดี๋ยวมีโอกาสเนี่ยผมอาจจะนำเสนอในมุมมองเรื่องของมิตรภาพเล่าเรื่องดีๆของฟุตบอลที่ทำให้คนมาเจอกันบ้างก็จะเป็นเรื่องฟีลกู๊ดอีกแบบหนึ่งแต่วันนี้กลับมาที่เรื่องของตองนิดหนึ่งตรงที่ว่าวันนี้ทำไมการท่าเรือยังไม่ติดต่อก็เพราะว่าตลาดบ้านเราเปิด 28 ธันวาคมความสัมพันธ์ระหว่างมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำกับคุณต๊อบอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภามันไม่ได้มีอะไรที่ยากเลยขอเพียงแค่ ความชัดเจนของทั้งสองฝ่ายได้คุยกันสักทีนะครับเพราะอันนี้เนี่ยยังไม่ได้คุยกันแบบเป็นจริงเป็นจังยังไม่ได้มีการเริ่มอะไรทั้งสิ้นสรุปเลยครับถ้าเกิดว่าจบฤดูกาลแล้วโอกาสของตองในเจลีกยังไม่มีก็อย่าหวังว่าจะมี option ในการที่จะยืมตัวเสริมต่อผมว่ายากแต่ถ้าเกิดว่าตองสู้แล้วอยากอยู่ต่อยังไม่อยากกลับไทยก็ต้องไปลุ้นนะครับว่าอาจจะกลับไปเบลเยียมไปหาเล่นในลีกรองหรือว่า Proximus League ซึ่งตอนนี้ โอเอช ลูเวิน ขึ้นมาจากลีกนั้นแล้วมาอยู่ในจูปิแลลีกคือลีกสูงสุดแต่ผมเชื่อว่าลูเวินก็ช่วยประสานงานให้ได้แต่มันมีเกมแข่งที่น้อยเกินไปนะครับใน Proximus League และก็ไม่มีอะไรการันตีได้ว่าตองจะได้ลงสนามประตูเนี่ยมันต้องมีเกมลงต่อเนื่องไม่เหมือนตำแหน่งอื่นที่มันสลับไปเล่นที่ไหนก็ได้คุณเป็นกองหลังคุณก็เล่นได้หลายตำแหน่งขอเพียงแค่ว่าคุณอยากลงสนามแล้วโค้ชเขาให้โอกาสคุณแต่พื้นที่ของประตูมันมีโอกาสเดียวครับและมันมีพื้นที่ให้คนลงเล่นอยู่เพียงแค่คนเดียวคนไหนดีก็เล่นต่อเนื่องก็ต้องถามใจตัวเองแล้วครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยโอกาสในทีมชาติผมบอกได้เลยว่ามันปิดประตูไปแล้วถ้าตราบใดก็ตามที่ตองกวินยังไม่ได้ลงนิชิโนะเนี่ยเขาก็ดูจากฟอร์มปัจจุบันแล้วดูจากฟอร์มที่เขาเห็นซะด้วยครับไม่ใช่เหมือนในอดีตที่เราเห็นในทีมชาติว่าชื่อชั้นยังพอค้ำพอประคองได้มีอะไรก็เรียกใช้กันจนฟอร์มไม่ไหวก็ยังเรียกแต่วันนี้เนี่ยเห็นได้เลยครับว่าอย่างเกมอุ่นเครื่องล่าสุดของทีมชาติไทยเนี่ยนิชิโนะก็เลือกที่จะเรียกผู้เล่นใหม่ๆมาหน้าใหม่อย่างประตูนะสรานนท์อนุอินก็ได้ลงเล่นให้เห็นปฏิวัติคำไหมพีรพงษ์เรือนนินและยังมีอีกหลายคนในลีกที่โชว์ฟอร์มดีแต่ยังไม่มีโอกาสติดทีมชาติการแข่งขันมันสูงขึ้นครับมันสูงจากการที่โอกาสในการลงสนามและการมองเห็นของโค้ชมันไม่ได้เหมือนสมัยก่อนที่ต้องเดินทางไปดูที่สนามไม่มีไฮไลท์ให้ชมไม่มีการถ่ายทอดให้ดูวันนี้มันมีหมดแล้วฉะนั้นโอกาสของใครที่ทำให้โค้ชได้เห็นได้มากกว่ามันก็มีภาษีดีกว่าที่จะได้โอกาสในการรับใช้ชาติฉะนั้นข่าวของตองกวินก็คงต้องตามกันต่อเพราะว่าบทสัมภาษณ์ของคุณต๊อบอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาถือเป็นการปลดล็อกเลยนะครับถ้าไม่ต้องจ่ายค่าตัวแบบนี้ผมเชื่อว่าหลายสโมสรคงจะสนใจแต่ด้วยชื่อเสียงดีกรีของตองกวินก็คงต้องเลือกเดี๋ยวคงได้วิเคราะห์กันต่อเนื่องแน่นอนสำหรับเรื่องนี้ครั้งหนึ่งตองกวินนะครับอุ่นเครื่องในเกมเจอกับคองโกที่ถูกเรียกตัวกลับมาลงเล่นเกมนั้นเขาได้เฝ้าเสาเป็นตัวจริงหลังจากที่จบเกมเนี่ยเขาก็นั่งแช่อยู่ในถังน้ำแข็งแล้วก็มีโค้ชคนหนึ่งเดินมาคุยกับตองกวินแล้วก็บอกว่าโอกาสของตองเนี่ยควรจะต้องไปเล่นเจลีกเพื่อหาโอกาสลงสนามแต่พอไนเจลเพซันออกแล้วเปลี่ยนกุนซือคนใหม่ตองหายเจ็บกลับมาเขาไม่ได้โอกาสในการลงสนามเพราะว่าช่วงที่เขาเจ็บคนที่ลงไปแทนที่ดันทำหน้าที่ได้ดีนี่คือความโหดร้ายของตำแหน่งผู้รักษาประตูครับที่เราต้องเข้าใจสถานการณ์และอันนี้ก็ไม่ได้เข้าข้างคนไทยด้วยกันแต่มันเป็นแบบนี้ถ้าตองไม่เจ็บผมเชื่อว่าโอกาสของตองก็จะมีต่อเนื่องมากกว่านี้แต่ในเมื่อจังหวะ timing มันไม่ได้ตองก็เลือกหาวิธีการจนในที่สุดสามารถมาปิดดีลกับซัปโปโรแต่มันก็ไม่เป็นอย่างที่คิดฉะนั้นวันนี้ประมาณ2ปี ที่ตองกวินไปใช้ชีวิตในต่างแดนทั้งที่เบลเยียมแล้วก็ญี่ปุ่นผมว่าเต็มที่แล้วครับแล้วก็เผชิญอะไรมามากมายหลายเรื่องนะครับที่ผมได้ฟังมาบางเรื่องมันก็เล่าไม่ได้บางเรื่องมันก็เป็นเรื่องที่นักฟุตบอลทุกคนจะต้องเจอและเขาก็อดทนถึงอยากทำคลิปนี้มาชื่นชมทัศนคติของกวินที่ไม่เคยออกมาตอบโต้อะไรทั้งสิ้นแล้วก็อยู่เพื่อสู้กับความฝันของตัวเองไม่รู้มันจะเป็นจริงไหมมันจะเป็นเพียงแค่ฝันลอยๆหรือสุดท้ายมันจะมีโอกาสหลังจากนี้พวกเราควรจะให้กำลังใจอันนี้เป็นคลิปที่อยากทำให้กำลังใจกวินโดยเฉพาะเลยนะครับและผมก็ไม่อยากเห็นคอมเมนต์ต่างๆหรือว่าการเข้ามาเสียดสีนักเตะไทยแล้วก็บอกว่าไปทำไมสุดท้ายไปก็ล้มเหลวเพราะคุณเก่งไม่จริงผมเชื่อว่าความเก่งของคนที่จะประสบความสำเร็จอย่างแรกคือคุณต้องกล้าออกไปเผชิญกับโลกภายนอกก่อนซึ่งกวินทำให้เห็นแล้วนะครับแล้วคนอื่นๆที่ไปสู้ตอนนี้เนี่ยเขาก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาสามารถเล่นได้ในต่างแดนแต่สุดท้ายมันมาด้วยความอดทนนะครับมาด้วยการฝึกซ้อมระเบียบวินัยทัศนคติแต่ปัจจัยทุกอย่างที่ผมบอกถ้าไม่มีโอกาสเข้ามาทุกอย่างก็จบเหมือนกันซึ่งกวินเจอปัญหาในเรื่องนี้ให้กำลังใจตองกันหน่อยนะครับหวังว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะอยู่ต่อที่ไหนก็ตามหรือกลับมาที่ไทยลีกกวินก็ไปสู้เพื่อคนไทยมาแล้วไปสู้เพื่อฝันของตัวเองมาแล้วและหลังจากนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าสถานการณ์ของกวินธรรมสัจจานันท์และสถานีต่อไปของเขาจะเป็นที่ไทยไหมแต่ผมเชื่อว่ามีโอกาสสูงกลับไทยแน่นอนจะเป็นทีมไหนจะเป็นท่าเรืออย่างที่ก่อนหน้านี้ลือกันมาตลอดวันนี้ที่ผมบอกว่ามันยังไม่ใช่เพราะเขายังไม่ติดต่อแต่ถ้าเกิดติดต่อเมื่อไหร่ก็จะบอกเท่านั้นเองและทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้ติดตามพวกเราได้นะครับ4ช่องทาง YouTube Facebook IG แล้วก็ Blockdit อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันแล้วก็ใน YouTube กด Subscribe พร้อมกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ทราบว่าผมลงคอนเทนต์ใหม่เมื่อไหร่วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ